มีทุกที่นะคะ ไปไสก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ตามไปตลอดค่ะ จากที่เราบ่มีกลายเป็นว่าเรามีขึ้นมาแบบภายในปีสองปีแหมสิอยากได้บ้านอยากได้รถเราก็สามารถหาได้แล้วค่ะ พ่อกับแม่ภูมิใจอะค่ะ ไม่มี <laughs> ก็มีอยู่เดะค่ะ มีแต่แฟนคลับแหมค่ะ <laughs> ปีที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ ประมาณสองล้านห้าค่ะ ที่ที่มันหนักอีหลี เคยไปร้องเพลงคู่กับพี่ไรอัลนะคะ ไม่น่าจะมีนะคะ เพราะว่าถ้าจะบอกไปว่าเออหนูไม่อยากจิ้นได้ไหมอย่างนี้
เรียกว่าเป็นนักร้องสาวหมอลำที่โด่งดังตั้งแต่อายุน้อยๆ จนถึงตอนนี้ อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ในวัย สิบเก้า ปี ก็ยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะนอกจากงานเพลงและงานโชว์แน่นแล้ว ล่าสุดยังมีงานแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออีกด้วย โดยที่เธอได้เปิดใจถึงความสำเร็จในชีวิตว่าภูมิใจที่เดินมาไกลเกินฝัน มีแฟนคลับสนับสนุน ถึงขนาดว่าเคยได้พวงมาลัยเงินสูงสุดถึง สองล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียว เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงการร้องเพลง หมอดูหมอใจ คู่กับนักร้องหนุ่ม ไรอัล กาจบัณฑิตที่ผ่านมา เธอว่าได้รับการตอบรับดีจาก เอฟ ซี ของไรอัล แต่พอถูกถามว่ารู้สึกอย่างไร ถ้ามีแฟนๆ จับให้จิ้นกัน สาวอุ๋งอิ๋งยิ้มและบอกว่าไม่ขอจิ้นกับไรอัลได้ไหม แต่จะเป็นเพราะอะไร ตามไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้คือเตรียมปิดฤดูกาลค่ะ เปลี่ยน เตรียมปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อีกนานไหมคะประมาณช่วงไหน
อ๋อ ประมาณวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนี่ค่ะ
โอ้ไม่กี่วันเอง
แม่นค่ะ
และตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะที่เราแบบร่วมแสดง
เอ่อ พี่ๆในวง happy ดีค่ะ แล้วการทำงานก็คือแบบเป็นไปตามที่แบบหัวหน้าเพิ่นต้องการ
มันปรับเปลี่ยนอะไรเยอะขนาด
ก็มีค่ะ มี มีแต่ละแบบเวลาเราสิแบบไลฟ์สดแม่นบ่ค่ะ แบบไลฟ์สดผ่านไลฟ์สดใหญ่ใหญ่จั่งซี้ เพิ่นก็สิมีการปรับเปลี่ยนโชว์แต่ละโชว์ บางทีก็เป็นโชว์ของหนูแหน่ที่ต้องเปลี่ยน บางทีอาจสิเป็นแบบโชว์ของพี่พี่ในวงหมอลำในวงเดียวกันนี่ค่ะต้องเปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาจั่งซี้แหมค่ะ
กระแสตอบรับเราดีมากคือเรียกว่าดังเป็นพลุแตกเลยเออเรา
<laughs> ก็ ก็บ่ขนาดนั้นแหมค่ะ
เออแต่ไปไหนไปไหนก็แฟนคลับของเราเยอะมาก
ก็ ก็มีทุก มีทุกที่นะคะ เวลาไปไสก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ตามไปตลอดค่ะ
รู้สึกว่าชีวิตมันเปลี่ยนไปมากขนาดไหนคะ
ก็จากที่เราบ่มีแม่นบ่ค่ะ ก็กลับกลายเป็นว่าเรามีขึ้นมาแบบ มีขึ้นมาในภายในปีสองปีแหมค่ะ แบบคือเราอยากได้บ้านจั่งซี้ อยากได้บ้านอยากได้รถเราก็สามารถหาได้แล้วค่ะ
ตอนนี้มีครบทุกอย่าง
ก็มีครบอยู่ค่ะ มีครบทุกอย่างค่ะ
และการวางตัวมันวางตัวยากขึ้นไหมคะ
แรกแรก แรกแรกที่เข้ามาในวงก็ บ่รู้ว่าสิวางตัวจั่งใดแหมค่ะ เพราะว่าเราก็เข้ามา อั่น เราเป็นน้องใหม่ในวงการนำ แล้วคือกับมันเข้ามา มันเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บแหมค่ะ แบบเราบ่ได้เตรียมตัวว่าเราต้องจัดการชีวิตเราจั่งซี้เด้อ แล้วพอเข้ามาแล้วเราก็บ่รู้ว่ามันต้องเฮ็ดจั่ง จั่งใดแหมค่ะ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเราได้เรียนรู้ไปนำว่าการใช้ชีวิตในวงหมอลำมันเป็นจั่งใด
เราที่บอกว่ามีบ้านมีรถทุกอย่างเนี่ยใช้เวลานานไหมคะกี่ปี
ประมาณสองปีค่ะ ปีสองปี
โอ้สองปีพ่อคุณแม่ภูมิใจ
พ่อกับแม่ภูมิใจค่ะ
สิ่งไหนที่เราอยากได้อีกไหมนอกจากบ้าน
ก็คือตอนนี้ก็บ่ทันอยากได้หยังค่ะ ขอเก็บเงินก่อน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็อยากเก็บเงินให้มันแบบได้เงินก้อนซะก่อนแหมค่ะ แบบถ้าถ้ามันได้เงินก้อนหลายอีหลีก็อาจสิมีแบบตกลงกับพ่อกับแม่ว่าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้แหมค่ะ แต่คือตอนนี้ขอเก็บเงินก่อน
รู้สึกว่าเร็วไปไหมคะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจค่ะ ดีใจเพราะว่าเคยฝันไว้ว่าหนูอะ หนูอยากเป็นนักร้องหมอลำ แล้วพอเราได้ก้าวมาอยู่ในวงหมอลำอีหลี มันก็เป็นความภูมิใจหนึ่งที่แบบ เออ หนูเฮ็ดได้แล้วที่แบบเฮ็ดสร้างบ้าน มีรถ แล้วก็มีสิ่งดีดีเข้ามาจากที่เราบ่เคยมีก็กลับกลายเป็นว่าเรามีจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็ ก็ดีใจก็ภูมิใจในตัวตนของตัวเอง
แล้วจะไปยังไงต่อคะวง
พี่พี่ในวงเพิ่นก็ต้องอยู่ อยู่ในโดม คือแบบต้องท่าซ้อม ซ้อมเปิดฤดูกาลใหม่จั่งซี้ แล้วสำหรับหนู หนูกับพ่อแล้วก็พี่ที่เพิ่นแสดงภาพยนตร์นำอาจสิเดินสาย เดินสายแบบโปรโมตหนังจั่งซี้แหมค่ะ
ถ้าเหมือนวงจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่อะ
ก็ประมาณปิดวงก็ประมาณสองเดือนนะคะ ประมาณเดือนกันยาหรือเปล่า ก็น่าจะใช่นะ
นี่ปิดวง
คือเหมือนเป็นช่วงพักเหรอคะหรือคือ
เออปิดวงช่วงพัก
แม่นเป็น ช่วงที่แบบเราต้องปรับเปลี่ยนโชว์แล้วก็ปรับเปลี่ยนวงนำค่ะ แบบจัดการโชว์แต่ละโชว์เพื่อไปเปิดฤดูกาลใหม่ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งการแสดงใหม่ของศิลปินสาวน้อยน่ะค่ะ
อ๋อมันเหมือนเป็นธรรมเนียมของวงทุกทุกปีเลยใช่ไหมคะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ เป็นทุกวงเลยค่ะ
อืม อ๋อ
แต่ละปีมันต้องมีการปรับเปลี่ยนแบบโชว์แล้วก็ปรับเปลี่ยนฉากใน ในหมอลำแหมค่ะ
แล้วอย่างเราแบบถือว่าเป็นตัวหลักของวงเรามีส่วนร่วมในการช่วยคิดโชว์หรืออะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ก็บ่ค่ะ สิมี <laughs> ทางทีมงานผู้บริหารแล้วก็ทีมงานครูค่ะ เป็นคนจัดแจงโชว์แล้วก็แบบจัดแจงแบบฉากของวงหมอลำแหมค่ะ เพราะว่าหนูก็ท่ารับ อั่น คำสั่งจากพ่ออย่างเดียวว่าต้อง ต้องโชว์นี้เด้อ โชว์นี้เด้อ จั่งซี้แหมค่ะ
ช่วงพักเบรกสองสองเดือนเรามีแผนจะไปทำอะไรไหมคะหรือ
ก็น่าสิพักผ่อนค่ะ น่าสิพักผ่อนกับแบบครอบครัว
มีแผนไว้ยังคะว่าอยากจะไปที่ไหน
คือหนูในความคิดหนู หนู หนูอยากไปทำบุญ เพราะว่าหนูเคยแบบทำบุญใน ในโรงเรียนแหน่จั่งซี้ ในวัดแหน่จั่งซี้แหมค่ะ
บอกว่ามีบ้านมีรถแล้วแล้วมีแฟนยังมีแฟน
ไม่มี <laughs> ก็มีอยู่เดะค่ะ มีแต่แฟนคลับแหมค่ะ
อ่า
ตกใจเพราะเราคาดหวัง พวงมาลัยจากการปิดฤดูกาลยังไงไหม
บ่ได้คาดหวังค่ะ อันนี้ต้องตามความสมัครใจจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะ แต่ว่าใน ในใจหนู หนูแบบบ่ได้หวังเงินเดะค่ะ เพียงแต่ว่าอยากให้เพิ่นมาให้กำลังใจเราในหน้างานก็พอ มีบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะ แบบแค่มาพบปะกัน มาเจอกันหน้าเวทีจั่งซี้ หนูก็มีความสุขแล้วค่ะ
แต่เห็นปกติทุกคืนนี่คือพวงมาลัยแบบล้นคอมาก
ก็ อะ <laughs> ก็แม่นค่ะ
หนักสุดนี่คือแบบขนาดไหนคะปวดคอเลยไหม
ก็วันปิดฤดูกาลปีนู้น ปีที่เข้ามาใหม่ใหม่นะคะ ก็ประมาณสองล้านห้าค่ะ ที่ ที่มันหนักอีหลี ปีนี้บ่ได้คาดหวังค่ะ บ่ได้คาดหวัง ก็แล้วแต่ความสมัครใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่าเราก็เข้ามาในวงการเรารู้แล้วว่ามันเป็นจั่งใดแหมค่ะ แบบ เอฟ ซี เราเขาเป็นยังไง เขา เขารู้แล้วว่าเราเป็นยังไง เป็นคนยังไงอย่างงี้ เขา เขาก็รู้ทุกอย่างของเราจั่งซี้แหมค่ะ แล้วคือเราอะบ่ได้หวังเรื่องเงินเรื่องอิหยังแบบ คือความต้องการของหนูคืออยากให้เขามาหา อยากให้เขามาให้กำลังใจเราอย่างงี้
ตอนนี้มีผลงานเพลงใหม่ๆบ้างไหม
มีค่ะ มีผลงานเพลงในภาพยนตร์คายอ้อค่ะ แม่นค่ะ เป็น เป็นเพลงเกี่ยวกับหมอลำแหมค่ะ
เห็นคนจิ้นกับไรอัน
เคยไป
อ๋อ
featuring กับไรอันนะคะ
เคยค่ะ เคยไปร้องเพลงคู่กับพี่ไรอัลค่ะ เพราะว่าคือทีมงานเพิ่นขอมาให้แบบมีเพลงคู่กับพี่ไรอัลแหมค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นกระแส
ก็การตอบรับจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของพี่ไรอัลก็ดีค่ะ แล้วก็ฝั่งของหนูก็คือให้กำลังใจพี่ไรอัลจั่งซี้
แล้วมีคนจับเราจิ้นกันอะ
อืม ไม่น่าจะมีนะคะ เพราะว่า
บ้างที่คนเขาจับเราจิ้นจากผลงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้เราค่ะ แบบเราห้ามความคิดเขาบ่ได้แหมค่ะ แบบ เออ ถ้าจะบอกไปว่า เออ หนูไม่อยากจิ้นได้ไหมอย่างงี้ ขอ ขอเป็นแบบพี่ชายน้องสาวแบบนี้ได้ไหม
อืมแล้วจะมีผลงานร่วมกันอีกไหม
ก็อันนี้แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เด้อค่ะเด้อ ถ้ามีโอกาสก็ทางนี้ก็ตกลงค่ะ ตกลงที่จะแบบทำโปรเจกต์ร่วมกันกับพี่
แต่เราก็ไม่ติดใช่ไหม
อย่างทำงานกับพี่ไรอันเป็นไงบ้างคะ
พี่ไรอัล
พี่เป็นคนยังไงบ้างสนุก
พี่ไรอัลเป็นคนน่ารักเดะค่ะ ถ้า ถ้าแบบสัมผัสตัวจริงของพี่อะ เพราะว่าหนู หนูเคยไปร้องเพลงคู่นำพี่อะ ไปถ่าย เอ็ม วี นี่ล่ะค่ะ คือต่างคนต่างจำอะเนื้อเพลงบ่ได้แหมค่ะ แล้ว หรือ แล้วคือพี่เขาอะน่ารักนะแบบจำไม่ได้ก็ร้องไปเลย ทีพี่ พี่ยังจำไม่ได้พี่ยังเขาเมมปากเอาไม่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 พี่เขาบอกว่าอย่างงี้ ก็ก็เฮ็ดตามพี่เพิ่นบอกแหมค่ะ
ก็คือเรียกว่าประทับใจที่ได้ร่วมงานกัน
แม่นค่ะ พี่ พี่เขาน่ารักดี
แต่เราก็ไม่ติดนะถ้าคนจะจิ้น
เออ
ถอนหายใจแสดงว่า
เหนื่อย เดี๋ยวพี่พี่เขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เราจะได้ไปเป็น guest เป็นอะไร
อันนี้ต้องถามบอสนะคะ <laughs> ถ้ามีโอกาสได้ไปก็โอเคค่ะ ก็ตกลงไป
อืม
ถ้ามีโอกาสได้ไป